วันจันทร์ที่ 22 นะคะ ก็กินสลัดผักอกไก่นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็มีงานเลี้ยงของเพื่อนนะคะ ก็กินตีนไก่ต้มยำแซ่บอะไรของไม่ดีอ่ะ ส่วนวันที่ 23 นะคะ ก็กินสลัดเป็นมื้อเช้าเหมือนเดิม แล้วก็กินตัวสันในไก่ย่างกับข้าวกล้องนะคะ แล้วก็กินโยเกิร์ตเป็น มื้อว่าง แล้วก็ กิน ข้าวเย็นเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ก็กินตัวสลัดเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มไข่ต้ม2ฟองด้วย แล้วกินสันในไก่ย่างเหมือนเดิมกับข้าวกล้องนะคะ คลีนมาก <laughs> แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็กินกะเพราหมูกรอบกับไข่ดาว อันนี้เริ่มไม่คลีนแล้ว ไม่คลีนเลย แล้วก็ตัวปูอัดนะคะ กินปูอัดในเซเว่นครึ่งซอง แล้วก็กินน้ำเต้าหู้ วันที่ 16 เลยนะคะ ก็ มากินแซนด์วิช แฮมชีสนะคะ อร่อยมากเลยจากเซเว่น กินตัว ปูอัดไข่กุ้งโลนะคะ ของเซเว่นเหมือนกัน แล้วก็มากินตัวก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวนะคะ ตอนเที่ยง อันนี้กินได้นะ โอเคเลย กินเป็นน้ำใส แล้วก็ตอนเย็นก็ กินแซลมอนซาชิมินะคะ ปูอัด หมูข้างๆจะไม่ได้กินนะ แล้วกินข้าวคลุกกะปินิดนึงนะคะ ฟินๆตอนเย็นวันศุกร์เลิกงานเนาะ กินบ้างอะไรบ้าง ที่ 27 นะคะ ก็ตื่นมาล้างรถนิดนึงนะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตก ที่ฮิวโซนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก ฝันถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาประมาณ 2 อาทิตย์อะ อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นในหมี่นะคะ ตรงแบริ่ง แล้วก็มาต่อที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่กากหมู อร่อยมาก กินหลายชามอยู่นะ น้ำมันข้นมาก กินของปอประทีป เส้นเล็ก ดูสิ ดูจำนวนชามสิ ก็มาที่โฮมโปรสั่งลาเต้หวานน้อยกินนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Starbucks แต่ว่าไม่ได้กิน Starbucks กาแฟนะ กินครัวซองไส้วานิลา แล้วก็กินวิปครีมนะคะ รู้สึกเหมือนแบบ มันมีความอยากของหวานยังไงไม่รู้อะ มันจะเป็นวันนั้นของเดือนจริงๆนะ อันนี้เรื่องจริงเลย ครัวซองเอาไปจุ่มวิปครีม กินอร่อยอะ งำงำงำ ฟินโอเคเลยขนมของสตาร์บัคนี่เขาอร่อยทุกอย่างเลยนะ ฟินฟิน มาตรงโซนโลตัสนะคะ ซื้อสันในไก่นะคะไปทำกับข้าวทาน
โบลิ่งเกาหลีแพ็คละ179 บาท ลดเหลือแพ็คละ139
กลับมาบ้านแล้วนะทุกคนผมก็จะยุ่งเหยิงหน่อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ กดสิวมาวันนี้ ก็หายแดงแล้วนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็กลับมาทำกับข้าวนะจ๊ะเพราะว่าเราซื้อสันในไก่แล้วก็ มีเนื้อด้วยนะคะก็เดี๋ยวก็จะทำตัวแดดเดียวคือหมายความว่าหมักไว้แล้วก็ไป ตากแดด เก็บไว้นะคะสำหรับทำหลายๆมื้อ ไก่นะคะส่วนหนึ่ง ว่าไว้ทำตัวสลัดอกไก่ก็คือเป็นไก่แบบไม่ได้หมักอะไรเลย กะไว้ว่า5วันเราจะกินประมาณแค่ไหนนะคะอาจจะเป็นวันละ2ชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ใช้ไมโครเวฟเลยในการทำให้มันสุกนะคะ
เราก็ต้องจำไว้ว่าเรา
ก็เอาไก่เข้าไป
ต้องลดขั้นตอนในการใช้พวก
ใช้เวลาลองกะดูนะคะว่าเพื่อนใช้เวลาอะไรแล้วก็ส่วนที่เหลือคือเอามาหมักกับ กระเทียมพริกไทย แล้วก็เกลือชมพูนะคะเกลือหิมาลัย ไม่ได้ใส่น้ำปลาดังนั้นนะคะก็คลุก เสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ถุงนะแบ่งใส่ถุง เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นตัวสันในไก่ที่เราจะกินตอนกลางวันก็คือที่เห็นบ่อยๆอ่ะคือสันในไก่ ย่างด้วยหม้ออบลมร้อนแล้วก็กินกับข้าวกล้องนะคะ
นี่นะเป็นไก่ที่แบบ
เห็นไหมพอไก่ออกจาก ตัวไมโครเวฟก็จะเป็นแบบลักษณะนี้เลย
4 นาทีนะคะของไมโครเวฟแล้วก็ใช้ไฟกลาง
แล้วเราก็กลับด้านแล้วก็เข้าไมโครเวฟรอบหนึ่งเสาร์นะคะคือวันเสาร์จะก็กินตัวนมถั่วเหลืองเอ๊ะเขาเรียกอะไรน้ำเต้าหู้แบบ
เราจะต้องกลับด้านมัน
no sugar แล้วก็ตัวถั่วลันเตา อบกรอบรสวาซาบินะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่28แล้วนะคะเปิดคลิปมาแบบร้อนๆนะ อันนี้เอาเนื้อมาตากนะจ๊ะตื่นสายมากเลยวันนี้ ก็ เดี๋ยวตากให้มันแบบ แห้งๆเราจะเอาเป็น เนื้อแดดเดียวนะคะ แดดเดียวหรือ2แดดนี่แหละ แล้ว อุ้ยรูดซิปไม่ขึ้นเว้ย แป๊บนึง โอเค ก็ตื่นมาวันนี้ตื่นประมาณ11 10โมงเอ้ยไม่ถึง11โมง10โมง9โมงครึ่ง ก็ แต่ตอนนี้11โมงแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำข้าวกินนะคะ วันนี้เราจะทำตัวผัดกะเพราเนื้อ ทำออกมาแล้วทุกคน แต่มันกินแล้วมันแบบ มันไม่ค่อยอร่อยอะ เราก็เลยกะว่า เราจะทิ้งนะจ๊ะ ไม่ไหวจริงๆเหนียวมาก กินอย่างอื่นแทนดีกว่า แต่พอมานั่งกินดูแล้วมันก็พอกินได้นะ แต่จะกินนิดนึง กินครึ่งนึง แล้วก็ไปกินอย่างอื่น เสียดายไง เสียดาย
เมื่อกี้นะรสชาติหมาไม่แดกเลย กินได้ไม่กี่คำ 3-4 คำแล้วก็ทิ้ง ก็เลยมาทำสลัดกินนะคะ ใช้ ผักสลัดทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็กินกับน้ำสลัดโชยุญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตัวถั่วโรยนะคะ เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ กินสลัดทำสลัด work สุดละ
นี่นะ หน้าตาสวยไหม
ไม่หยุดกินอ่ะนะ ลงป่ะ
Netflix ดูในห้องนะคะ แล้วก็กินถั่วเมื่อกี้ประมาณ ถุงหนึ่งนะคะ กินไปดูไป อร่อยกับกรอบดี พักนี้ชอบติดกินถั่วนะคะ แต่แคลอรี่สูงอยู่
ตอนนี้ก็เวลา 5:30 นะคะ เดี๋ยวเราจะกินตัวน้ำเต้าหู้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำสลัดกินอีกรอบหนึ่งนะคะ
เนื้อที่เราตากแดดไว้เมื่อเช้านะคะ จนถึง 5 โมง 6 โมงมันก็แห้งพอดีนะคะ เนื้อหมักพริกไทยดำ กับเกลือปกตินี่แหละ แล้วเราก็เอาเนื้อเนี่ยมาทอดกินเลยนะคะ กินคู่กับสลัดผักเหมือนเดิมโรยถั่วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวยำวุ้นเส้นมาแซมด้วยกับตัวข้าวกล้องนะคะโรยน้ำพริก มื้อนี้แบบ มันแบบง่ายแล้วก็อร่อยมาก โอเคแบบกินได้กินดี แต่ว่าเนื้ออาจจะจืดๆหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นรสชาติอะไรขนาดนั้นนะคะ
นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปเตรียมสลัดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะกินถั่วลันเตารสวาซาบิก่อนนอนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันนะว่า1เดือน หมายถึงว่าไม่ใช่1เดือน 4 วีคที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถลดน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะ ก็วีคที่แล้วก็ชั่งลดไปประมาณ2ขีดเนาะ ก็ค่อนข้างจะน้อยเนาะ ก็นั่นแหละ ตามนั้นก็คือยังลดอะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะดูว่า4วีคเนี่ยมันลดได้เท่าไหร่จริงๆแน่ เพราะว่าเราอะเริ่มจะมาปรับอาหารกันในวีคที่3กับ4เนาะ เหมือนแบบปรับให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ส่วนออกกำลังกายเนี่ยก็ให้หายห่างหายไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าแล้วก็ อาหารนะมันเป็นส่วนสำคัญของการลดความอ้วนนะ ก็ประมาณ 80% เลย ถ้าเราปรับอาหารได้จอยคิดว่ามันน่าจะต้องลดความอ้วนได้นะคะ <coughs> เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เลยค่ะ 29 แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 29 แล้ว ก็กินเหมือนเดิมเลยตอนเช้ากินสลัดผักนะคะทำมาจากบ้าน สิว
อันนี้ก็คือข้าวกล้องนะคะ กินกับ เนื้อที่เราตากแดดเมื่อวานนะคะ เอาไปย่างในหม้ออบลมร้อนแล้วก็เอาใส่กล่องมากินง่ายๆนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ออกแนวจืดๆนิดนึง วันที่ 30 แล้วนะคะ ก็กินสลัดเหมือนเดิม ตอนเช้านะสลัดอกไก่เหมือนเดิมเลย ด้วยตัวแซนด์วิชนะคะ พอดีว่านี่ที่ทำงานเขาแจกฟรีก็กินด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็มากินตัวคะน้าปลากระป๋องนะคะจอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตอนเที่ยงจอยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะว่าจะกินอะไรบ้าง กินสปาเกตตี้ด้วยจ้ะ
วันนี้วันที่ 31 แล้วนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันแล้วนะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้ก็ไปชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ วันแรกที่เราชั่งน้ำหนักกันจำได้ไหมว่าน้ำหนักเท่าไหร่ 93.3 นะคะ ก็วันนี้นั่งชั่งได้น้ำหนัก วันนี้ชั่งได้น้ำหนัก 92.7 นะคะ ลดไป 6 ขีด ก็
วันปล่อยผีอะไรไม่ทราบก็กินค่อนข้างเยอะเลย ก็กินซูชิโรปูอัดไข่กุ้งนะคะ วันที่ 31 กินแฮมชีสค่ะขนมปังแฮมชีส
เขายังมีน้ำใจให้ตัวเองอ่ะ
ข้าวยำไก่สับแตงเคียง
ใครวะ
ข้าวยำเก๋ส้มตำเย็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะก็เทโกอีก
เนี่ยว่าหาน้ำหาท่ามาให้กินเนี่ย
4 ลูกนะคะ เดือนนี้ก็อย่างที่เราชั่งเป็น record เก็บไว้นะคะ น้ำหนักเราลดลงไปประมาณ 6 ขีดนะคะ หลังจากที่เราปรับการกินที่เหมือนจะไม่ได้ปรับของเรานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะน้ำหนักลงแค่ไหนนะคะ ขอจอยก็ขอให้มันลงเพิ่มไปสักโลหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามา ดู record กันแล้วก็ มาเป็นเพื่อนกันนะ ว่าแบบยังไงทุกคนก็ช่วยเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย